สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะต้าจะมาถ่ายคลิป IGTV แล้วก็ลงในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่วังหลังนะคะ ก็เราจะมาทำคลิปอะไรนะ One Day Eat นะคะ กับเพื่อนนะคะ ก็บีมค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวังหลังกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ 200 บาทเราจะใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะคะ อันนี้นะคะคือเราก็ตั้งงบไป200ใช่ไหมในการซื้อของที่วังหลังว่าเราจะซื้อสามารถ200เนี่ยสามารถซื้อของกินอะไรกลับบ้านได้ในการกินให้อิ่มท้องนะคะแล้วก็คัดขนมปังมาคนละอันนะคะก็เหลือไปคนละแค่50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าอีก50 บาทเราจะซื้ออะไรกินกลับบ้านได้ค่ะ
เอาไปไหนนำ
ก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวังหลังนะคะ ก็ร้านนี้นะคะราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ชามละ15 บาทนะคะ ก็ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อขึ้นไปเลยนะคะ ก็ต้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็กไป2ชามนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าเขาจะให้ปริมาณเท่าไหร่ค่ะในราคาที่15 บาทค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะคุณบีม รู้สึกยังไง
ก็ สมกับราคา15 บาทค่ะ
เออแต่ว่าเอาจริงๆก็เยอะอยู่นะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะ
เดี๋ยว ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันก่อนว่ามันเป็นยังไง
อ่ะ ให้คุณบีมชิมก่อนค่ะ
เดี๋ยว มันแบบ15 บาทจริงๆอะ
ไม่ได้ อ่ะลองชิมดูค่ะว่า โอเคไหม
ชิมน้ำก่อนนะ
เออ
มันแบบหวานหวานอะ แต่ว่าเราก็ปรุงได้ไง
เอา อ่าก็คือเป็น
แบบรสพื้นฐานมันอะ
อ่าใช่เป็นรสชาติแบบพื้นฐานแล้วก็เราก็มาปรุงเพิ่มเอาเองเนาะ
ใช่
ก็ถามว่าราคา15 บาทโอเคไหมโอเคนะ
ก็โอเคนะเพราะว่าแบบมันเป็นเนื้ออะแล้วแบบดูเนื้อเลย
อ่าโอเคก็
มีลูกชิ้นอะ
อืมตามนั้นมีลูกชิ้นมีเนื้อมีผัก15 บาทก็ถือว่าเลิศนะ
ใช่ ก็เออก็ถือว่าคุ้มอะเออ
อ่าโอเค
แต่ว่า ที่แบบเห็นหน้าสดใช่ปะแล้วพอไปทำยูทูบอะทุกคนเห็นหน้าสดจะบอกว่าตามนั้นนะ ต้องใส่พริกเยอะๆเว้ยแต่มันก็เป็นคนใส่พริกเยอะ ไม่มีช้อนเลยดิ ทำไมมันกลัวเป็นโควิดอะจับมือกูไม่ได้เลย เออเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ดีเลยนะ เราควรแน่ๆมีเจลล้างมือมาล้างมือก่อน ก็เลยอันนี้เป็นข้อผิดพลาด ก็คือคำเตือนไว้
ก็อันนี้นะคะต้าได้กลับมาจากวังหลังแล้วนะคะ คือตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้ว เนื่องจากหลังจากที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วฝนมันค่อนข้างที่จะตกหนักเรื่อยๆ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ เอาจริงๆแล้ว One Day Eat วันเนี้ยคือไม่เหมือนแบบก็คือไม่ได้ตรงคอนเซปต์เลย เพราะว่าต้ากินแค่แบบ ก๋วยเตี๋ยวทุกคนแล้วก็ซื้อแค่ขนมปังอะอย่างอื่นก็คือไม่ได้ซื้อต่อแล้ว เพราะว่าฝนแบบว่าไม่เป็นใจเลยแล้วก็ต้าไม่สามารถถ่ายแบบทุกๆเหตุการณ์หรือว่าทุกๆสถานที่ได้จริงๆนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะและแน่นมากๆ แล้วต้าก็เกรงใจคนอื่นเขาด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ที่ต้ารู้สึกว่าแบบคืออันนี้คือตั้งแต่แบบแต่งหน้าตั้งแต่เช้าจนออกไปจนกลับมาเลยนะคะ คือหน้าต้าคือต้าเติมแค่แป้งระหว่างวันนี้นิดหน่อยๆนะคะ อย่างวันนี้ต้าก็ใช้แบบว่าตอนนี้ต้าเปลี่ยนมาใช้แป้งเป็นสัสีแล้วนะคะ จากตอนแรกใช้เป็นเจ้านางเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาคุมมันได้ดีเหมือนกันนะคะ ก็ รอบหน้าจะมาทำคลิปแต่งหน้าแบบว่าในการคุมมันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหน้าค่อนข้างที่จะเยิ้มนะคะ จริงๆแล้วเพราะว่าฝนตกแล้วก็อากาศไม่ได้เป็นใจเลย ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ